ปั่นนานๆ ปั่นไกลๆ กินอะไรดี เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ โอเค วันนี้นะครับก็ ปั่นเล่นปั่นเที่ยวชวนคุยนะครับ ก็จะมาชวนคุยในประเด็นเรื่องของเอ่อเวลาที่เราออกทริป ปั่นไกลๆนะครับ เอ่อแปดสิบกิโล หนึ่งร้อยกิโล หรือมากกว่านั้นนะครับ เราจะต้อง กินอะไรดี อันดับแรกเลยเราก็ต้องนึกถึงก่อนว่า จุดประสงค์ของการปั่นจักรยานของเราเนี่ย มันคืออะไรนะครับหลายๆคนก็จะมี ความชื่นชอบเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ช่วง ช่วงแรกๆเนี่ย ของผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการ ลดน้ำหนักนะครับ ลด อยากจะลดไขมัน ให้มีรูปร่างที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะ เน้นไปที่การ ออกกำลังกาย ด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับแล้วก็ ควบคุมพยายามควบคุมอาหารนะครับ พยายาม หา อาหารที่ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับร่างกายมากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่พอเวลามันผ่านไป ความชื่นชอบและหลงไหลในจักรยานเนี่ยมันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประกอบกับเป็นคนที่ชอบ เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับไปในสถานที่ใหม่ๆไปในเส้นทางใหม่ๆไปเจอกับบรรยากาศดีๆใน ธรรมชาติ ชนบทต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้ ผมเนี่ย ชอบที่จะ ปั่น ปั่นสไตล์ปั่นเล่นปั่นเที่ยวแบบที่ ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับก็จะไม่ได้ ไปปั่นแบบว่า ทำความเร็ว ให้เหมือนกับนักแข่งอะไรแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับก็นานๆก็ทำบ้างนะครับก็สนุกดีนะครับแต่ จริงๆแล้วส่วนตัวก็ จะยึดเรื่องของความปลอดภัยเป็นเป็นหลักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการปั่นเร็วๆเนี่ย มันก็มันก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ บางครั้ง ถึงแม้ว่าเราจะ พยายามที่จะระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคก็ กลับมาถึงเรื่องของ เวลาที่เราปั่นในระยะทางที่ไกลๆนานๆปั่นกันทั้งวันอะไรแบบนี้ เราจะกินอะไรดีนะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็กินอะไรก็ได้นะครับ ก็เหมือนกับเวลาที่เราไปไปเที่ยวนะครับ อาจจะไม่ได้ปั่นจักรยานก็ได้ เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็อยากจะไป รับประทานอาหารที่ อร่อยๆมีความสุขนะครับ ลื่นลมไปกับสถานที่บรรยากาศแล้วก็ อาหาร บางครั้งก็อาจจะเป็นอาหารของท้องถิ่น ในที่นั้นๆที่เราไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ อยากจะ ควบคุมอาหารซะหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักมันดีดขึ้นมามากเกินไปนะครับ ก็ ผมก็อยากจะแนะนำ ของที่หาง่ายๆนะครับอย่างเช่น ในเซเว่นนะครับในเซเว่นก็จะมี เป็นพวกธัญพืชนะครับ มุสลี่ นะครับอาจจะมีจะมีวางขายอยู่ตรง ชั้นที่ เป็นพวกแบบธัญพืช กราโนล่า มุสลี่นะครับที่เอามาไว้ใช้ กินกับนมนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้เป็น พวกพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาเทนมใส่นะครับ นมก็ผมส่วนตัวผม กินนมวัวไม่ไม่ได้นะครับก็ มันก็จะมี อาการนะครับก็อาจจะเรียกว่าอาการแพ้นมวัว นะครับก็เลย เลี่ยงไปกินนมถั่วเหลืองนะครับใช้นมถั่วเหลืองแทนนะครับนมถั่วเหลืองก็อาจจะเป็นนมถั่วเหลืองที่ เป็นแบบ ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามเลี่ยงน้ำตาลนะครับเพราะว่า สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยอย่างเช่นข้าวหรือว่าพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่อยากจะไปเพิ่มปริมาณน้ำตาลให้มันมากเกินไปในแต่ละวันที่ร่างกายจะต้องรับเข้าไปนะครับก็ ก็พยายามจะเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับอะไรที่น้ำตาลน้อยหรือว่าไม่มีน้ำตาลเนี่ย เราก็จะเลือกอันนั้นเอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าความอร่อยมันจะน้อยลงก็ก็ต้องยอมนะครับสำหรับคนที่ อยากจะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับ ก็แนะนำเลยวิธีนี้แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้ผมกินบ่อยก็คือนมอัลมอนด์นะครับนมอัลมอนด์ก็จะมีอยู่ สองสาม ยี่ห้อนะครับที่อยู่ในเซเว่นนะครับผมก็จะเนี่ยแหละเอามาเทใส่มุสลี่บ้างกราโนล่าบ้างหรือบางที ถ้าแบบ เอ่อ ง่ายๆไม่ต้องแบบ พิธีอะไรมากมายก็กรอกใส่ปากเลยนะครับแล้วก็ เอ่อกินนมอัลมอนด์ตามเข้าไปนะครับก็โอเคเหมือนกัน ได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับเรื่องเรื่องของความอร่อยก็อาจจะ ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ก็เป็นแค่เรื่องของการแบบ เอ่อ ให้ให้มีอาหารให้มีพลังงานเข้าไปในร่างกายแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นกาแฟนะครับกาแฟผมก็จะเลือกเป็น อเมริกาโน่ เย็น ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับไม่หวานนะครับก็ก็บอกเขาไม่ว่าจะ ไปสั่งในเซเว่นหรือว่าจะ ไปตามร้านกาแฟต่างๆนะครับอันนี้นักปั่นส่วนใหญ่ จะจะกินแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะรู้กันดีว่า กาแฟเนี่ยถ้าเลี่ยงนมเลี่ยงน้ำตาลได้ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับแต่ว่าใครที่ชอบลาเต้คาปูชิโน่อะไรก็ตามสบายเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ชอบกินเหมือนกันนะครับแล้วก็แม้แต่ทุกวันนี้ก็ถ้าเกิด บางครั้งนะครับบางครั้งที่อยากจะ ออฟ ตัวเองบ้างนะครับอยากกินอะไรก็กินบ้างอย่างเงี้ยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ cheat day cheat meal อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็มีก็มีบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อให้ ร่างกายของเรามันไม่เครียดจนเกินไปนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เราก็กลับมา ดูแลเรื่องอาหารการกิน อีก นะครับ เวลาที่เราปั่นนานๆปั่นไกลๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าแล้วก็ความหิวที่มากกว่าปกตินะครับตรงนี้เราต้องระวังให้ดีๆนะครับ ระหว่างระหว่างทางที่เราปั่นเนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรที่จะพกเอ่อเป็น กล้วยตากนะครับส่วนตัวผมใช้กล้วยกล้วยตากอบแห้งอะไรเงี้ยนะครับเอ่อในเซเว่นก็มีขายนะครับเซเว่นอีกแล้วนะครับ เอ่อจริงๆที่ที่อื่นก็มีครับในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าทั่วๆไปเขาก็มีขายนะครับ กล้วยตากอบแห้งดีมากนะครับเอ่อ แกะมากินระหว่างปั่นได้นะครับเพื่อไม่ให้ ท้องของเราเนี่ยว่างจนเกินไปพอไป ถึงสมมุติว่ามื้อเที่ยงอะไรเงี้ยครับไปเข้าจุด checkpoint ที่ร้านอาหารโอ้โหมี อาหารน่ากินเยอะแยะมากมายเลยไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินโอ้โหสั่งมาเต็มโต๊ะไปหมดเลย สุดท้าย หายวับไปกับตานะครับเพราะว่าความหิว เสร็จแล้วเราก็รู้สึก เสียใจที่หลังโหปั่นมา เผาผลาญไปเป็นพัน กิโลแคลเลย หายวับไปกับตากินกลับคืนไป สองพัน อะไรเงี้ย <laughs> สมมุตินะครับ เราก็ต้อง มีสติดีๆนะครับ แล้วก็พยายามอย่าอย่าปล่อยให้ท้องว่างนะครับบางบางคนก็ใช้เจลพลังงานนะครับอันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ เจลพลังงานสำหรับนักปั่นนะครับส่วนส่วนใหญ่เขานักกีฬาเขาใช้กันนะครับคนที่ปั่น ออกทริปไกลๆหรือว่าแบบปั่นแข่งขันส่วนมากจะเจอในการปั่นแข่งขันซะมากกว่านะครับที่ใช้เจลพลังงานนะครับแล้วก็ ล่าสุดผมผมเห็นคลิปของน้องคนหนึ่งนะครับเขาใช้อินทผลัมนะครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับอินทผลัมมันก็จะมีความความหวานของของตัวผลไม้ของมันอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มน้ำตาลอะไรเข้าไปนะครับผมปกติผมก็เคยเคยทานนะครับแต่ว่า ไม่ไม่เคยพกไป เวลาปั่นนะครับก็จะส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยแหละกล้วยกล้วยตาก นะ ก็บางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะใส่ซองเอาไว้หนึ่งชิ้นหนึ่งซองมันก็จะง่ายครับเวลาเราพกไปเนี่ยเราก็หยิบออกมาหนึ่ง หนึ่งชิ้นเราก็ฉีกแล้วก็ ใส่ปากเคี้ยวไปเรื่อยๆระหว่างระหว่างปั่นนะครับพอไปถึงมื้อเที่ยงปุ๊บ เราก็ ไม่ถึงกับหิวโหยมากจนถึงขนาดแบบว่า เอ่อกินข้าวทีเดียวสองจานสามจาน แล้วก็ยังไม่อิ่มไปต่อไอติมอีกขนมหวานอีกสักถ้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟคาปูชิโน่อันนี้ก็แคลอรี่เกินแน่นอนนะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็ไม่ไม่ได้บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดใครที่มีความสุขนะครับก็ทำนะครับผม บางทริปบางครั้งบางการท่องเที่ยวผมก็ ปล่อยนะครับแต่ว่าพอกลับมาเราก็ พยายามกลับเข้ามาสู่โหมดดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคำแนะนำเฉยๆนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพื่อนๆคนไหนก็ เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติม เกร็ดความรู้นะครับ แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะมา ชวนคุยกันเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันครับสวัสดีครับ